ตัวเล็ก น่ารัก อ้อน อ้อนแต่เช้าเลย คัน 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 คันเลยเหรอ คันเหรอ คันเหรอ อืม หนูโตแล้ว หนูโตแล้ว คันแต่เช้าเลย เกา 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 พ่อเกาให้ก่อน ข้า พ่อเกาให้ก่อน อ้อน อ้อน อ้อนแต่เช้า คัน คัน หนูคันแล้ว หนูคัน หนูคันแต่เช้า หืม ปุมปุยเลย ปุมปุยเลย ขนคุมแล้วนะ ขนคุมแล้วนะ อันนี้มาลูกมา นี่มา มา อืม อืม น่ารัก น่ารัก นี่มา มานี่มาลูกมา มานี่มาลูก โอ้ย น่ารัก น่ารัก เชื่อง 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 เชื่องตามมือ เชื่องตามคน ฝึก แป๊บนึง แป๊บนึง อ่า เชื่อง เชื่อง อันนี้มา มา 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 เชื่องมือ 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 หืม ทำไมครับ ทำไมครับ หิวแล้วใช่ไหม กำลังต้มน้ำร้อนอยู่ลูก หิวแล้วใช่ไหม กำลังต้มน้ำร้อนอยู่ ลองกินเมล็ดดูก่อน ฝึกแคะไปก่อน ฝึกแคะไปก่อน อืม ขนตุ๊บปุ้ยตุ๊บปุ้ยเลย ขนคุมสวยมากเลย กำลังโตเป็นหนุ่มแล้ว โตเป็นหนุ่มแล้ว ขนสวยมากเลย ขนสวยมากเลยหนู ตัวเล็ก เล็กครับ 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 กินอาหารเม็ดเก่งนะ กินลึกแคะ ลึกแคะ กินจริงป่ะเนี่ย หืม กินจริงป่ะเนี่ย ไหนลอง ลองดูนี่ เข้าไปในปอดป่ะ โอ้ย ขนสวยมากเลย โตมา ตัวใหญ่ ตัวนี้ค่อนข้างโครงสร้างใหญ่มากเลย ตัวเนี้ย โครงสร้างใหญ่ ขนสวย อ้วนตึ๊บเลยอะ ปกตินกก็จะกินหลอดเดียว กินอาหารลูกป้อนหลอดเดียว แต่นี่กินสองหลอดเลยอะ ตัวใหญ่มากตัวนี้ ไซส์ใหญ่ ไหนลูก มานี่มา ดูครับ ดูครับ ตัวเล็ก เดินมาหาพ่อมา หาพ่อมา น่าจะกินเป็นละ กินอาหารเม็ดเป็นละ ไม่แคะเล่นเลยใช่ไหม อืม หนู หนูครับ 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 หนูโตเป็นหนุ่มแล้วครับ ไม่รู้ว่าตัวเมียตัวผู้นะ ยังดูไม่ออกเลย แต่ดูทรงน่าจะตัวผู้เพราะตัวใหญ่ อืม น่าจะเป็นตัวผู้อยู่เนี่ย ไหนไหนไหนพ่อดูดูดูเพศหน่อยดิ จมูกจะงอยยังฉุดสีชมพูเลยดูไม่ออกเลย แต่แต่น่าจะเป็นตัวผู้เพราะโครงสร้างใหญ่มาก ไหนดูดิ ไหนดูดูดูก่อน โครงสร้างใหญ่ อืม นี่มา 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 อืม น่ารัก น่ารัก อืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พ่อทำลูกป้อนอยู่นะ พ่อต้มน้ำอยู่นะ อ้อน อ้อน อืม อ้อนแต่เช้า อ้อนแต่เช้า อืม อืม เชื่อง เชื่อง ไอ้หนู เชื่อง อืม นี่เธอเป็นนกใช่ไหมเนี่ยอะเป็นนกใช่ไหม โอ้โห โอ้โห มาอ้อนอ้อนอ่า เกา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 ให้เกาเกา ถ้าเวลาเขาอิ่มเขาก็ไม่ค่อยจะเล่นนะแต่ตอนนี้เขาแบบค่อนข้างที่ เอ่อ ยังไม่อิ่มนะถ้าเขาอิ่มเขาจะ ง่วงอย่างเดียวเลยอะ ไม่ค่อยจะมาเล่นกับเจ้าของ ไหนดูเจ้างอยดิ มีสิทธิ์ตรงที่เป็นเจ้าตัวผู้อีกถ้าเป็นตัวผู้นี่สวยเลย เพราะโครงสร้างเขาใหญ่มากใหญ่และสวยน่ารัก โครงสร้างใหญ่แล้วก็ ขนสีสวย เริ่มจะสวยขึ้น อืมอืมน่ารักไอ้หนูน่ารักหนูอ่ะเกาเกาเกา อ้อนอ้อน อ้อนอืม อ้อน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 พ่อแต่เช้าเลย อ่าอ่าอ่าเกาเกาเกา คันตรงไหนบ้างอ่ะอ่ะเกาเกาเกา เกาเกาเกา อืม อ้อนอ้อน อืมอืม เกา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 คันคันคัน อืม อืม คัน อ่ะข้างนู้นข้างนู้นมาข้างนู้นมานี่ ข้างนู้นอืมคันคันคัน เกา อืม ขนปุบปุยมากเลย หืม อะไรครับ อะไรครับหิวยังเนี่ยหิวยังเนี่ย หิวยังเนี่ย หืม หืมอันนี้มา มานี่มา นี่มา อ่ะ ยังแคะมันยังไม่แข็งแรงเลยนะลองลองดู ว่าจะหล่นไหมแคะดูว่าจะหล่นไหม เอามาเอาใหม่ อ่ะ นี่ นี่ ลองดูก่อน อืม ดูดิ น่าจะเก่งกันนะ อ่ะอ่ะไม่ไม่ไม่ อ่ะดู อืม อืม เก่งละเก่งละขนคลุมละหนุ่มละเป็นหนุ่มละสวยละ ขนคุมแล้วขนคุมแล้วน่ารักแล้วน่ารักแล้วครับน่ารักแล้ว น่ารักแล้วครับ นี่อืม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  อืมเล่นกันเล่นเล่นอืมอืม เล่นเล่นอืมอืมอืม เล่นอ้อนเล่นเช้าอืม อืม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 เล่นเล่นขี้เล่น เล่น เล่นเล่น เล่นแต่เช้าอืมอืม อืมอืมเรียกความสนใจเรียกความสนใจ อืมอืมอืม อืม อ้อนอ้อน อ้อนแต่เช้าเลย ตัวนี้ชื่อตัวเล็กนะครับผมชื่อตัวเล็กอืมอืมแต่ไม่เล็กนะกินเยอะอยู่ อืม หนุนพี่มันเรียกละ พี่มันเรียกละ อืมอืมอืม อืม ไปไหนไม่ต้องตามมันเลย ไม่ต้องไปตามมันเจ้าฟ้าเลยครับ ไม่ต้องตามเจ้าฟ้าเลยนะเอา เอา แคะเล่นๆก่อน เงียบปากไปก่อนลองดูว่าว่าจะหล่นไหม เออก็ยังหล่นอยู่นะ ได้แค่แต่เปลือก แคะได้แต่เปลือก ลองดูว่า อืม เออกินเป็นแล้วนี่ เป็นละเป็นละ แค่เมล็ดแค่เมล็ดได้แล้วกินแต่เปลือกแปลว่าแข็งแรงละ อืม ลองดูเอาใหม่ แค่เป็นละ อืม ลองดูดิ แค่เป็นละ กินเป็นละ เก่งละ โอเคบายบายสบายพี่ก่อน